คุณกำลังฟัง คุยพระคำ รายการที่จะช่วยให้คุณติดตามพระเยซู รู้และเข้าใจพระคัมภีร์ได้ง่าย และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน คุยพระคำ Follow Jesus Understand the Bible.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการคุยพระคำ วันนี้เราทั้งสองคนดีใจและตื่นเต้นมาก ๆ ที่ได้เปิดตัวซีรีส์แรกของรายการ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่จะพาทุกคนไปเข้าใจ จุดประสงค์ของหนังสือปฐมกาลบทที่ หนึ่งถึงสาม ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ และเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรายังไง
ใช่แล้วครับ แต่ก่อนจะเข้าเรื่อง ผมอยากเริ่มด้วยเรื่องหนึ่งจากประเทศอินเดียครับ ที่นั่นมีวัดหนูอยู่แห่งหนึ่ง มีหนูนับพันตัวอาศัยอยู่ในนั้น คนจะเดินทางไปให้อาหารหนูทุกวัน ทั้งๆที่ในเมืองรอบๆ กลับมีคนยากจน และเด็กๆที่หิวโหยมากมาย
แล้วทำไมคนถึงเลือกให้อาหารหนู แต่กลับเมินเฉยต่อคนที่ลำบากล่ะครับ
เพราะเบื้องหลังของเรื่องนี้คือเรื่องเล่าครับ คนที่เกี่ยวข้องกับวัดนี้เชื่อว่า หนูเหล่านั้นคือสมาชิกในครอบครัวของหญิงชื่อคาลินิมาตา เธอเคยทำข้อตกลงกับเทพแห่งความตายชื่อยัมราชทำให้เมื่อคนในครอบครัวเธอตาย จะกลับชาติมาเกิดเป็นหนู และเมื่อหนูตายก็จะกลับมาเกิดเป็นคนในตระกูลเดิมอีกครั้ง หนูจึงถูกมองว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน คนจำนวนมากเชื่อว่า ถ้านำอาหารหรือของบูชาไปให้หนู ก็จะได้รับพร ได้โชคลาภหรือแม้แต่หายจากโรคด้วยซ้ำ
ฟังแล้วแปลกดีนะครับ แต่จริง ๆ มันสะท้อนอะไรบางอย่างว่า เรื่องเล่ามีพลังมากแค่ไหน มันสามารถกำหนดวิธีที่คนมองโลก ใช้ชีวิตและตัดสินใจได้เลยนะครับ
ใช่เลยครับ เรื่องเล่าที่เราบอกตัวเองเกี่ยวกับโลกและตัวเรา มีผลต่อทุกการตัดสินใจในชีวิต และพระคัมภีร์เองก็เป็นเรื่องเล่าใหญ่ที่มีพลังเปลี่ยนชีวิตคนได้เหมือนกันครับ
แล้วพระคัมภีร์ทั้งเล่มเกี่ยวข้องกันยังไงครับ หลายคนอาจจะมองว่าปฐมกาลก็แค่เรื่องราวก่อนประวัติศาสตร์เท่านั้น
จริง ๆ แล้วพระคัมภีร์ทั้งหมดคือละครเรื่องเดียวกัน ที่เชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียวครับ และบทแรกของละครเรื่องนี้ก็คือปฐมกาลบทที่หนึ่งถึงสาม มันเป็นเหมือนฉากเปิดที่วางพื้นฐานของเรื่องทั้งหมด เป็นบทนำของพระคัมภีร์ทั้งเล่มเลยครับ
หมายความว่า ถ้าเราเข้าใจบทนำเราก็จะเข้าใจทั้งเรื่อง
ถูกต้องครับ ปฐมกาลบทที่หนึ่งถึงสามช่วยให้เราเข้าใจเรื่องราวของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม ว่าพระเจ้าทรงเป็นใคร มนุษย์คือใคร โลกนี้เกิดขึ้นเพื่ออะไร และทำไมทุกสิ่งถึงเป็นแบบที่เราเห็นในตอนนี้
แสดงว่าปฐมกาลไม่ได้แค่ตอบว่า โลกถูกสร้างขึ้นยังไง แต่ตอบคำถามที่ลึกกว่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ปฐมกาลบทที่ หนึ่งถึงสาม ไม่ได้เขียนมาเพื่ออธิบายวิทยาศาสตร์ของการสร้างโลก แต่ตอบคำถามที่ลึกกว่านั้น คำถามที่เราทุกคนถามตัวเอง เช่น เรามาที่นี่เพื่อทำไม ชีวิตเรามีเป้าหมายอะไร ทำไมโลกนี้ถึงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความสูญเสีย และความแตกแยก จนความอับอายกลายเป็นเรื่องปกติของชีวิต แต่นั่นเองคือจุดที่พระคัมภีร์ เริ่มเล่าเรื่องแผนการแห่งการไถ่บาปครับ
ฟังแล้วรู้สึกว่า พระคัมภีร์ไม่ได้ไกลตัวเลยนะครับ พระคัมภีร์พูดถึงชีวิตจริง ๆ ของเรา และชวนให้เรากลับมาดูว่า เรื่องเล่าที่เราบอกตัวเอง คือเรื่องแบบไหน
ถูกต้องครับ ถ้าเรื่องเล่าที่เรายึดถือเป็นเรื่องเท็จ มันก็จะนำเราไปสู่การใช้ชีวิตที่ผิดทิศทาง แต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องจริงที่พระเจ้าบอกไว้ตั้งแต่ต้น มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก มองตัวเอง และมองคนอื่นไปเลยครับ
และนี่คือสิ่งที่เราจะมาพูดกันในซีรีส์นี้ เราจะเริ่มจากคำถามที่ลึกที่สุดของมนุษย์ทุกคน นั่นก็คือทำไมโลกนี้ถึงมีความทุกข์
เราจะตอบคำถามแต่ละข้อจากปฐมกาลบทที่ หนึ่งถึงสาม ในแต่ละตอนของคุยพระคำครับ
ขอเชิญทุกคนมาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ เปิดใจฟังเรื่องราวนี้อีกครั้ง ไม่ใช่แค่ในฐานะเรื่องศาสนา แต่ในฐานะเรื่องเล่าที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้จริง ๆ ครับ
และพบกันในตอนต่อไปครับ เราจะเริ่มจากคำถามแรกที่ลึกที่สุดของมนุษย์ทุกคน นั่นคือทำไมโลกนี้ถึงมีความทุกข์
อย่าลืมติดตามรายการคุยพระคำแล้วมาค้นหาความหมายของชีวิตไปด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร
ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์คุยพระคำ หากรายการนี้ช่วยให้คุณเติบโตกับพระเจ้า อย่าลืมกดติดตาม แชร์ และส่งคำถามมาหาเราได้เสมอ แล้วพบกันอีกครั้งในตอนต่อไปของคุยพระคำ